เอ๋ มิราอนาคตไกลหลังเป็นนักร้องล้านวิวล่าสุดร่วมงานกับซุปตาร์ดาราแถวหน้า จากกรณีที่ก่อนหน้านี้กลายเป็นที่วิจารณ์ของสังคม จนต้องบอกว่าเพียงแค่ชั่วข้ามคืนเอมิรา อดีตภรรยาครูไพบูลย์ขึ้นแท่นซุปตาร์คนใหม่ หลังค่ายเพลงยักษ์ใหญ่จับปั้นเป็นนางเอก เอ็ม วี ก่อนที่ต่อมาทางด้านนายห้างประจักษ์ชัย การันตีความสามารถของเอมิรา โดยโพสต์เพลงฟ้ามีตา ที่แต่งจากชีวิตจริงของเธอ ซึ่งกระแสกับแรงทะลุโซเชียล เมื่อบทเพลงของเธอนั้นมียอดวิวทะลุหนึ่งล้านวิวไปแล้ว ล่าสุดต้องบอกว่าเอมิรา อนาคตไกลหลังเป็นนักร้องล้านวิว ล่าสุดได้ร่วมงานกับซุปตาร์ดาราแถวหน้า ซึ่งงานนี้ทางด้านประจักษ์ชัย ได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่วนตัวระบุภาพเบื้องหลังการทำงานของเอมิรา ที่ได้ทำงานร่วมกับนักแสดงหนุ่มชื่อดังอย่างเอ พศิน ซึ่งทางด้านประจักษ์ชัย ได้ระบุข้อความเอาไว้ เจ้าแม่ เอ็ม วี คนล่าสุดหนึ่งสัปดาห์ ปล่อย ห้าถึงเจ็ด เพลง เอ๋มิรา นั่นเองล่ะค่ะ